พริมมี่รับรองเลยว่ากินแล้วได้ผลเรามีทะเบียนยา ขึ้นนะคะ ยาแปลว่ารักษาให้หายนะคะเท่ากับว่าของเราเป็นยารักษาให้หายนะคะไม่ใช่อาหารเสริมที่กินไปแล้วจะหายไม่หายก็ได้นะคะของเรารับรองมาแล้วว่าหายได้ 100% นะคะเราขอขึ้นทะเบียนยาตั้ง2 ปีนะว่าของเราได้ผลจริงๆก็ถึงให้ทะเบียนยาเรามานะคะเพราะฉะนั้นรับรองได้ว่าได้ผลแน่นอนใครมีปัญหาเรื่องภายในนะคะส่ง inbox มาถามได้เลยนะคะเรื่องปัญหาเกี่ยวกับภายในผู้หญิงเกี่ยวกับสุขภาพของผู้หญิง อย่างนี้ควรทานดีไหม ทำไมอวัยวะเพศมีกลิ่นอย่างนี้อย่างที่บอกนะผู้หญิงเรานะบางทีเรา นั่งเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยถ้าเรารู้สึกว่ามีกลิ่นที่แบบไม่ปกติแสดงว่านั้นอะผิดปกติแล้วนะเราได้กลิ่นแค่นี้เราอาจจะคิดว่ามันน้อยแต่ถ้าเรากลับไปนอนกับแฟนนะ แล้วเขาได้กลิ่นมันจะดูรุนแรงกว่าที่เราได้กลิ่นนะคะเพราะบางทีกลิ่นมันอยู่กับเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยแค่นี้เองแต่สุดท้ายผู้ชายที่เขาแฟนนะคะที่เขามา อยากมีเพศสัมพันธ์กับเราเขาอาจจะรู้สึกว่ากลิ่นแรงไปเพราะฉะนั้นมันทำให้มีปัญหาเวลาที่เรามีเซ็กกันนะคะอันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะที่เราต้องยอมรับกันว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะในชีวิตคู่นะในชีวิตแฟนกันนะคะว่าเราต้องพร้อมนะคะพร้อมจะออกรบพร้อมจะออกศึกเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับคนที่มีแฟนคนที่ไม่มีแฟนก็เตรียมตัวให้พร้อมได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีช่องคลอดที่ฟิตกระชับมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ ผู้หญิงที่ปวดท้องประจำเดือนแล้วทรมานมากทุกเดือนไม่ต้องไปทรมานมันเรามีทางแก้ไขให้คุณทานพริมมี่ไปแล้วจะไม่มีการปวดท้องไม่มีการปวดหน้าท้องไม่มีการปวดหลังปวดเอวใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะแล้วแถมอาการ PMS นะคะหรืออาการที่ หงุดหงิดง่ายนะคะกินจุกจิกนะคะอารมณ์เศร้าอารมณ์เหงาหงุดหงิดอารมณ์เหวี่ยงไปมานะคะก่อนมีประจำเดือน 7-14 วันจะหายไปคุณรู้ไหมว่า เราเมื่อก่อนนินไม่รู้นะก่อนที่เมนจะมา 7-14 วันนินเหวี่ยงมากแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราต้องยอมรับมันแต่ตั้งแต่นินรู้จักกับพริมมี่นินเพิ่งจะรู้ว่ามันรักษาให้หายได้นะคะโดยการรักษาสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองนะคะพริมมี่จะไปช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนให้อาการ PMS นะคะอาการที่ฮอร์โมนเราผิดปกติก่อนมีประจำเดือนนั้นหายไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่เหวี่ยงสามีเราจะไม่เหวี่ยงแฟนเราจะไม่เหวี่ยงผู้ร่วมงานนะคะแล้วสิ่งที่ได้ผลมากกว่านั้นก็คือเราจะเลิกกินจุกกินจิกก่อนมีประจำเดือนทำให้น้ำหนักขึ้นทำให้ตัวบวมนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่ ลดน้ำหนักมาแล้วเกือบจะได้ผลแล้วแต่อี7-14 วันเนี้ย ก่อนจะมีประจำเดือนมันหิวมันโหยมันอยากกินปลาร้ามันอยากกินเค้กมันอยากกินอะไรแล้วทำให้การลดความอ้วนของเราเนี้ยมันล่มสลายไปมันทำให้ไม่ได้ผลนะคะ มาลองซื้อพรีมมี่กินดูแล้วจะรู้ว่าอาการพวกนี้หายไปและการลดความอ้วนของคุณจะดำเนินไปได้อย่างครบเดือนครบปีแน่นอน ช่วยลดอารมณ์เหวี่ยงด้วยใช่ไหมคะ ช่วยลดเลยค่ะเรื่องอารมณ์เหวี่ยงนี้ช่วยเป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าผู้หญิงเราอารมณ์เหวี่ยงเนื่องจากฮอร์โมนด้วยเนื่องจากฮอร์โมนจริงๆเพราะนิงก็เป็นผู้หญิงและนิงก็เป็นผู้หญิงที่เหวี่ยงด้วยก่อนจะกินพรีมมี่เหวี่ยงมากเหวี่ยงจนสามีไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นแห่งปัญหาครอบครัวนะคะนิงบอกว่า ผู้หญิงละเอียดอ่อนมากร่างกายนะการที่เราจะรักษาสถาบันครอบครัวไว้นั้นมันไม่ใช่แค่เราจิตใจดีเป็นแม่บ้านแม่เรือนเอาใจสามีเก่งอย่างเดียวนะคะเราต้องเป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีไม่ขี้หงุดหงิดไม่ขี้เหวี่ยงแล้วก็อย่าเอาคำว่ามนุษย์เมนนี้ไปเป็นข้ออ้างนะคะในการเหวี่ยงวีนสามีอย่าเอาคำว่ามนุษย์เมนอยากกินนั่นอยากกินนี่ฉันต้องได้กินเดี๋ยวนี้ณตอนนี้นะคะเอาไปอ้างกับผู้ชายนะคะเพราะว่ายามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานนะคะผู้ชายก็บอกว่าโอเคน่ารักน่ารักแต่สุดท้ายแล้วอยู่กันไปนานๆผู้ชายก็บอกไม่ไหวแล้วทำไมอีนี่เหวี่ยงเหลือเกินทำไมอีนี่วีนเหลือเกินทุกเดือนต้องเป็นอย่างนี้นะคะแล้ววันหนึ่งผู้ชายก็จะไปปันใจให้คนอื่นเพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับการที่ทำให้สถาบันครอบครัวเราแข็งแกร่งการที่ทำให้ผู้ชาย นั้นยังรักเราไม่ปันใจไปให้ผู้หญิงอื่นคือเราต้องคอยปรับ สมดุลฮอร์โมนตัวเองให้มั่นคงให้อารมณ์ดีทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีนะคะให้เขาคิดว่าทำไมเมียกูอารมณ์ดีแฟนกูอารมณ์ดีดีกว่าทำไมอีนี่แต่ละเดือนแต่ละเดือนมันเหวี่ยงจังอะไรอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะพริมมี่ช่วยได้นี่บอกตอนนี้ผู้บริโภคฉลาดขึ้นแล้วนะคะ สารสรรพคุณทุกอย่างที่อยู่ในพริมมี่ที่เราใส่ไว้ใต้หลังกล่องนี้ไป search ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะว่ามีสรรพคุณอะไร เดี๋ยวนี้เราหลอกผู้บริโภคไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคฉลาดอยู่แล้วสามารถ search ได้เลยว่าในนี้ที่เราใส่ไปนั้นมีสรรพคุณอะไรช่วยอะไรบ้างแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เราใส่ไปทั้งหมดนี้มีแต่ของดีๆนะคะมีแต่ของที่มีประโยชน์แก่ร่างกายนะใครที่ยังไม่รู้นะคะว่า ผู้หญิงเรานั้นจะสาวจะสวยจะสุขภาพดีนะคะ จะผิวพรรณเต่งตึงได้นั้นเราควบคุมทุกอย่างด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจน ฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายผู้หญิงมันจะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วมันก็จะดิ่งลงอย่างนี้เมื่อ35ขึ้นไปจนถึง50นะคะตอนช่วงหมดประจำเดือนแล้วหลังจากนั้นจะเกิดวัยทองนะคะซึ่งนั่นแหละพอเริ่มจาก50ไปแล้วเราจะเริ่มมีกลิ่นแก่นะคะผิวพรรณจะไม่เต่งตึงอารมณ์เหวี่ยงวีนนะร้อนๆหนาวๆวูบๆวาบๆเพราะฉะนั้นนะคะการกินพริมมี่ไปช่วยเรื่องลดอาการวัยทองด้วยและทำให้เรากลับมามีความสาวเหมือนเดิมมีความสวยเหมือนเดิมผู้หญิงที่ แต่งงานมานานแล้ว แล้วเกิดอาการ หมดอารมณ์ทางเพศนะคะด้วยความเครียดเรื่องลูกเรื่องสามีนู่นนี่นั่นนะคะมันทำให้ร่างกายเราแปรปรวน พรีมมี่ไปช่วยปรับสมดุลตรงนั้นด้วยทำให้คุณจะมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นเพราะว่าร่างกายคุณสมบูรณ์มากขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีขึ้นนะคะแล้วช่องคลอดของเรามีความนุ่มชุ่มชื้นมากขึ้นจะทำให้คุณอยากมีเพศสัมพันธ์แล้วคุณจะตอบสนองสามีได้เป็นอย่างดีอันนี้เราพูดกันแบบคนโตๆเลยนะคะเพราะว่า นินก็40แล้วไม่ต้องแบบมาอายกันแล้วมันเป็นเรื่องที่เราต้องบอกเล่ากันจริงๆว่ามันเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตคู่นะคะว่าถ้าเราเติมเต็มให้เขาไม่ได้เขาก็จะออกไปหาที่อื่นเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราต้องเติมเต็มให้เขาและเราต้องเติมเต็มให้อย่างเรามีความสุขด้วยไม่ใช่เราให้เขาอย่างเดียวแล้วเขามีความสุขแต่เราไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เรามีความสุขด้วยได้เราต้องรู้สึกฟินไปด้วยก็คือเราต้องรู้สึกมีอารมณ์ไปด้วยถ้าเรายังไม่มีอารมณ์ทางเพศนะคะเราก็ไม่อยากจะมีเซ็กเพราะฉะนั้นพิมมี่จะไปช่วยกระตุ้นให้มีอารมณ์ทางเพศมากขึ้นเพราะความนุ่มชุ่มชื้นเพราะความสมบูรณ์ของร่างกายเพราะความสมบูรณ์ของฮอร์โมนเอสโตรเจนนั่นเองนะคะมันไม่ใช่ยาปลุกเซ็กส์นะคะแต่คนเหล่านั้นพอเวลามีร่างกายที่สมบูรณ์มีเลือดลมหมุนเวียนที่ดีขึ้นมีหยินหยางที่มันสมดุลนะคะจะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ ลองดูดิตอนสาวๆเราแบบโอ้โห มีได้ตลอดเลยสะกิดเมื่อไหร่ก็มาแต่ทำไมอายุมากขึ้นแล้วสะกิดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะคะเป็นเพราะว่าฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปเป็นเพราะว่าเลือดลมที่หมุนเวียนไม่สะดวกนะจึงทำให้เราแบบไม่อยาก แต่ถ้าเรากลับไปมีร่างกายที่สมดุลเหมือนเดิมนะรับรองได้ติดอย่างนี้เลยสะกิดปุ๊บอย่างนี้เลยเผลอเราสะกิดก่อน สามีจะแปลกใจรับรองได้ไม่ไปไหนแน่นอนใครที่มีปัญหาครอบครัวอยู่ลองสังเกตดูว่า ช่องคลอดเราไม่ฟิตกระชับหรือเปล่า เราอารมณ์ทางเพศเราไม่มีหรือเปล่าทำให้เราไม่อยากมีเซ็กส์ทำการบ้านไม่ค่อยได้ทำหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่าเราทำหน้าที่เมียสมบูรณ์แล้วหาข้าวให้เขากินแล้วดูแลปฏิบัติเขาดีแล้ว ดูแลทุกอย่างแล้วเอ๊ะทำไมเขายังไม่แบบหมดความเสน่หาเราลองเติมเต็มภายในดูลองสร้างเสน่ห์ดู ใครกินพรีมมี่ไปแล้วนะ นินพิสูจน์ได้จากตัวนินเองเราจะมีความอยากแต่งตัวมากขึ้นอยาก เหมือนพอเราร่างกายสมบูรณ์แล้วผิวพรรณเราเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลข้างในมันรู้สึกว่ามันสมบูรณ์เราจะคึกคักอารมณ์มันจะคึกคักอารมณ์มันจะเหมือนอยากจะแต่งตัวมากขึ้นอยากจะลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตัวเพราะเรารู้สึกว่าจับตรงไหนผิวก็นุ่มจับตรงไหนผิวมันก็เปล่งปลั่งแล้วมันก็ทำให้ฟีลอยากจะแต่งตัวมากขึ้นแล้วมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนอย่างที่นินบอกว่าผู้หญิงเราขับเคลื่อนด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะฉะนั้นถ้าเรามีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่กลับมาเป็นสาวๆกลับมาเหมือนสาวๆ20 กว่าๆมันจะทำให้เราอยากแต่งตัวใครที่มีสิวมีฝ้ามีกระเนื่องจากฮอร์โมนผู้หญิงเราเวลาอายุมากขึ้นผิวเราจะบางขึ้นจะแพ้แสงมากขึ้นแล้วมันจะทำให้เกิดสิวฝ้ากระง่ายขึ้นนะคะและ ฝ้าที่เกิดจากเลือดลมก็คือการที่เลือดลมเราไหลเวียนไม่ดีแล้วมันทำให้มันเกิดฝ้าตรงนี้นะคะ มันจะจางลงได้เลยเขาเรียกฝ้าเลือดนะคะฝ้าเลือดคือเกิดจากการที่เลือดลมเราไหลเวียนไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่35ขึ้นเจอแน่นอนปัญหาเรื่องฝ้าอยู่ดีก็มาแดดก็ไม่โดนอะไรก็ไม่โดนแล้วฝ้ามานะคะเนื่องจากการเลือดลมเราไหลเวียนไม่ดีขึ้นนะคะใครที่เดี๋ยวนี้ นินพูดอ่ะ ต้องพูดเรื่องจริงหมดเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไป search Google ได้ว่าสิ่งที่นินพูดจริงไหมเพราะนั้นทุกคนไป search ได้เลยว่าสิ่งที่นินพูดทุกอย่างมันเป็นสิ่งเรื่องจริงที่อ้างอิงมาจากแพทย์และอิงจากหมอเลยนะคะว่าทุกอย่างที่มันได้ผลนั้นนะคะ เกิดจากการวิจัยและเกิดจากการเราไปวิจัยมาแล้วว่าอะไรที่ทำให้ผู้หญิงเกิดสาเหตุนี้และอะไรที่ทำแก้ไขได้และสมุนไพรตัวไหนของไทยนะคะที่รักษาภายในผู้หญิงได้นะคะอย่างที่นินบอกว่าใครอย่ามาคิดว่าโอ๊ยกินพรีมี่ไปไม่จำเป็นหรอกไม่มีแฟนทำไมต้องมาอยากจะจิ๋มฟิตอย่างเดียวอยากจะมาน้องฟิตอย่างเดียวนะคะมันไม่เกี่ยวนะผู้หญิงที่มีภายในที่สมบูรณ์นะแปลว่าผู้หญิงมีสุขภาพที่ดีนะคะอย่างที่นินบอกไว้นะคะว่าสุขภาพที่ดีนะคะ มันบ่งบอกได้ทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีช่องคลอดหย่อนยานนะอีกหน่อยเราก็จะฉี่เล็ดฉี่ราดนะคะแล้วก็ เลือดลมไหลเวียนไม่ดีก็ทำให้หน้าเราเป็นฝ้าเป็นกระผิวจะเหี่ยวเหี่ยวง่ายๆนินอายุ40นะอันนี้40นะคะถ้าใครยังไม่รู้จักนินอายุ40นะคะนินเจอเพื่อนรุ่นเดียวกันที่เขาไม่ได้กินพรีมี่ที่เขาไม่ได้ออกกำลังกายที่เขาไม่ได้เลือกอาหารดีๆกิน ผิวพรรณเขาแตกต่างกับนินมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่นินบอกว่าผู้หญิงเรานะคะอายุมากขึ้นเราต้องต่อสู้กับ มลภาวะต่อสู้กับทุกๆสิ่งในที่เขาจะทำลายร่างกายเราโดยการเลือกกินดีๆเลือกอาหารดีๆทานนะคะอาหารพวกแป้งที่แป้งเยอะๆเค้กน้ำตาลกาแฟครีมอะไรพวกนี้ทานได้พอแบบชิมๆพออาทิตย์หนึ่งครั้งเดียวพอนะคะแล้วอย่าเปลี่ยนไปทานเยอะเพราะว่าร่างกายเรามันเผาผลาญไม่ดีนะคะมันจะทำให้ไปสะสมตามร่างกาย2นะคะหาเวลาออกกำลังกายนะคะตอนดูหนังอยู่รู้นะคะว่าคนอยู่กรุงเทพนะคะก็จะเหนื่อยกับการเดินทางไปกลับนะคะแต่หาเวลาให้ตัวเองให้รางวัลกับตัวเองนะคะโดยการกินอาหารดีๆออกกำลังกายดีๆเพื่อตัวเองสักวันละ10นาที20นาทีพอนั่งดูละครไปอะไรไปก็ออกกำลังกายเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะคะไปย้อนหลังได้นะคะนี่มี5ท่าในการกระชับช่องคลอดกระชับกระบังลมและได้ต้นขาลดเซลลูไลท์ทำให้ก้นเด้งด้วยนะคะผู้หญิง จะอายุมากหรืออายุน้อยดูได้จากก้น ลองสังเกตดูถ้าไม่ออกกำลังกายเลยก้นจะแบะก้นจะย้อยใส่กางเกงยีนนะคะอันนี้ลินอายุ40นะยังไม่มีความก้นย้อยก้นยังตึงเพราะลินออกกำลังกายตลอดเวลานะคะผู้หญิงที่ไม่ออกกำลังกายนะก้นมันจะมาแบะอยู่ตรงนี้ใส่กางเกงในมันก็มากองอยู่ตรงนี้นะคะมันก็จะไม่เด้งอย่างนี้เพราะฉะนั้น หลังจากเลิกทานอาหารดีๆแล้วหาเวลาออกกำลังกายให้สควอตหรืออะไรก็ได้ทุกอย่างที่คุณทำมันได้ประโยชน์หมดไม่จำเป็นต้องทำฟิตอย่างใดอย่างหนึ่งอะไรที่ทำแล้วเป็นการ movement ร่างกายเป็นการขยับเคลื่อนร่างกายมันดีต่อร่างกายหมดเลยนะคะสะดวกอะไรทำอย่างนั้นร่างกายเราสะดวกตรงไหนทำอย่างนั้นดีกว่าไม่ได้ทำเลยอันนั้นคือ2ข้อที่ทำให้ผู้หญิงเราจะมีสุขภาพดีข้อที่3คือเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับร่างกายอันนี้ไม่ใช่ยาบำรุงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นยารักษาเพราะฉะนั้นยารักษาต้องแปลว่ารักษาให้หายได้นะคะพิมมี่นะคะ690 บาทเท่านั้นนะคะเรามีทะเบียนยาถูกต้องตามกฎหมายเลยนะคะใครยังไม่รู้ว่าทะเบียนยาเราใช้เวลาใช้เวลา2 ปีนะคะในการขอทะเบียนยานะคะเขาไม่ได้ให้ง่ายๆนะคะ เขาต้องไปพิสูจน์แล้วว่าของเรารักษาได้ผลจริงๆเขาถึงให้ทะเบียนยาตัวนี้มาเพราะฉะนั้นของเราปลอดภัย 100% นะคะแล้วก็เราไม่กล้าเอาชื่อเสียงเรามาเสี่ยงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราโดนยึดไปนี่ ไม่คุ้มนะคะเพราะฉะนั้นเราได้ผลจริงปลอดภัยจริงนะคะไม่มีสารตกค้างภายในร่างกายไม่มีสเตียรอยด์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ690 บาททานได้1 เดือนคุ้มมากๆถึงที่บอกว่าเราทานอาหารดีแล้วออกกำลังกายแล้วเราให้สิ่งดีๆกับร่างกายรับรองได้ จะสาวจะสวย นี่40 ปีแล้วก็ อีก10 ปีอายุ50นี่ไม่กลัวเลยนิมมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากอายุทำอะไรนิมไม่ได้แน่นอนนะคะเพราะนั้นถ้าเกิดกินพิมมี่ไป ฮอร์โมนเอสโตรเจนเราได้รับการเติมเต็มแล้วริ้วรอยต่างๆจะดีขึ้น ฟูขึ้นแน่นอนสิ่งที่ได้จากการกินพิมมี่คือผิวจะลื่นฟูแน่นแน่นอนนะคะมันเห็นได้จากแสงไฟเลยนิมไม่ต้องพูดอะไรมากว่าไม่ต้องมาโกหกอะไรมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ อายุมากขึ้นดูแลตัวเองเยอะๆใครที่เด็กๆอยู่ดีแล้วเพราะว่ายังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เต็มอยู่ยังมีคอลลาเจนที่เต็มอยู่แต่ถ้าปวดท้องเมนปวดท้องประจำเดือนขี้หงุดหงิดขี้เหวี่ยงแฟนกินเยอะกินแยะกินจุกจิกแล้วทำให้อ้วนทุกเดือนจะลดความอ้วนสำเร็จอยู่แล้วแล้วมันอ้วนเอาพิมมี่ไปกินรับรองอาการนั้นหายหมดนินเป็นมาก่อนทุกอย่างที่นินพูดนินเป็นมาก่อนหมดทั้งที่ ก่อนลดความอ้วนอยู่ดีๆ2 อาทิตย์น้ำหนักลงแล้วอีก2 อาทิตย์ตะบะแตกเพราะว่าประจำเดือนจะมาแล้วมันคันปากนอนก็นึกถึงส้มตำเปิด Facebook ไปหน้าไหนคนก็ไลฟ์แต่กินอาหารนอนไม่หลับตื่นขึ้นมาจะต้องกินเดี๋ยวนั้นนินเป็นมาก่อนตอนนี้นินไม่เป็นแล้วอาการนั้นเพราะว่าพอกินพิมมี่ไปเขาไปรักษาสมดุลฮอร์โมนทั้งเดือนนินก็เลยไม่มีอาการโหยหิวอะไรคันปากอะไรก่อนมีประจำเดือนทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะ690 บาทเท่านั้นนะคะ มอบสิ่งดีๆให้กับร่างกายเป็นรางวัลให้ตัวเองนะคะส่วนสิ่งไม่ดี แพงกว่านี้อีกนะ กาแฟแก้วหนึ่งก็200กว่าบาทแล้วนะสตาร์บัคกินเข้าไปนะก็ มีแต่เพิ่มไขมันในร่างกายนะคะผู้หญิงนะคะเคล็ดลับความสวยนะลองไปหาได้ทุกคนที่เป็นสาวพันปีนะเขากินน้ำตาลน้อยมากนะคะเพราะว่าน้ำตาลกินเข้าไปแล้วทำให้สะสมในร่างกายเป็นเบาหวานเป็นไขมันนะคะเพราะฉะนั้นเคล็ดลับนะนอกเหนือจากการที่เอาพิมมี่ไปบำรุงร่างกายแล้วกินน้ำตาลกันน้อยๆนะจ๊ะจะได้แบบเป็นสาว 2,000 ปีตลอดไปนะเดี๋ยววันนี้นินก็จะลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมแล้วเดี๋ยวนินจะไปหาทริคดีๆเคล็ดลับดีๆที่จะทำให้ผู้หญิงเรานั้นสุขภาพดีจากภายในนะคะด้วยการออกกำลังกายหรือมีสูตรอาหารดีๆหรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆที่นินทำกับตัวเองแล้วทำให้ตัวเองยังฟิตยัง firm ผิวยังดีผิวยังสวยอยู่อย่างนี้ ในวัย 40 นะคะนี่มีเคล็ดลับอะไรจะคอยมาบอกกันนะคะเพื่อให้ผู้หญิงเรานะคะสวยไปด้วยกันนะอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขแล้วนะคะสมัยนี้รู้จักเลือกฉลาดเลือกไว้นะคะแล้วจะอายุจะทำอะไรเราไม่ได้ความอะไรเรียกแรงโน้มถ่วงของโลกจะทำอะไรเราไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ ติดต่อ inbox มาได้เลย690 บาทเท่านั้นนะคะตกแค่เม็ดละ23 บาทเองนะมี30 เม็ดนะคะสนใจนะคะ inbox มาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมีใครมีคำถามอะไรจะถามไหมคะเกี่ยวกับสุขภาพถ้าเกิดว่า ไม่กล้าถามตอนนี้ inbox มาถาม ข้างหลังได้เลยนะคะว่า พี่คะหนูมี ช่องคลอดหนูมีกลิ่นอย่างนี้รักษาได้ไหมช่องคลอดไม่ฟิตกระชับอย่างนี้ทำยังไงนะคะน้ำเยอะไปน้ำน้อยไปหรือยังไงอารมณ์หนูเหวี่ยงวีนอะไรอย่างนี้ทำยังไงดีส่งมาปรึกษาได้หนูเป็นโรคประจำตัวอย่างนี้ทานได้ไหมอะไรอย่างนี้ทานได้ไหมใครที่มีแม่นะคะแล้วอยากซื้อให้คุณแม่ทานคุณแม่ไม่มีโรคประจำตัวก็ยิ่งดีก็ยิ่งทานเพราะมันเป็นยาบำรุงนะคะ บำรุงตั้งแต่ภายในผู้หญิงเรานะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนนี้มันไปทำงานให้ระบบทุกอย่างทั้งหัวใจตับม้ามให้ระบบทำงานดีทุกอย่างมันมีผลกับทุกอย่างภายในร่างกายนี้บอกว่า เรานี่หลอกผู้บริโภคไม่ได้นะคะไป search หาได้เลยว่าสิ่งที่นินพูดเป็นจริงทุกอย่างนะคะพิมมี่ราคา690 บาทใน1กล่องนะคะมี30 เม็ด ทานได้30 วันนะคะพิมมี่ช่วยทำให้ช่องคลอดฟิตกระชับ ลดอาการกลิ่นเหม็นนะคะ ในช่องคลอดนะคะทำให้ช่องคลอดหอมสดชื่นนะคะแล้วก็ใครที่มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บเนื่องจากไม่มีน้ำนะคะไม่มีน้ำหล่อลื่นกินพิมมี่ไปพิมมี่จะช่วยให้มีน้ำหล่อลื่นที่พอเหมาะนะคะเพราะว่าน้ำหล่อลื่นที่มากไปก็ไม่ดีนะคะน้อยไปก็ไม่ดีนะคะพิมมี่จะไปช่วยทำให้ มีน้ำทำให้ช่องคลอดเรามีน้ำที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ทำให้ช่องคลอดฟิตช่องคลอดฟูนะคะผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนะคะมีน้ำมีนวลและถ้าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับว่าประจำเดือนมาไม่ปกติปวดท้องประจำเดือนนะคะพิมมี่ช่วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวนิงก็ลาไปก่อนนะคะแล้วก็ใครสนใจ inbox มาได้เลยนะคะสอบถามข้อมูลได้เลยไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ส่งมาถามข้อมูลกันได้นินพร้อมตอบพร้อมให้ข้อมูลนะคะวันนี้นินก็ลาไปก่อนขอให้ทุกคนนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะส่วนใครที่ถึงบ้านแล้วทานข้าวแล้วพักท้องซะหน่อยแล้วก็ออกกำลังกายก่อนอาบน้ำนะคะออกกำลังกายก่อนรอดูละครซะหน่อยนะคะ5ท่าเมื่อกี้ท่าบริหารช่วงล่าง บริหารช่องคลอดบริหารกระบังลมบริหารขาหน้าขาหลังบริหารก้นนะคะภายในแค่5ท่านั้นใช้เวลาไม่เกิน20นาทีรับรองได้ ฟิตกระชับฟินฟินทั้งคุณฟินทั้งเขาฟินทั้งเราแน่นอนนะคะวันนี้หนิงก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนมากนะคะที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ